สวัสดีครับ วันนี้ เจอกับผมนะครับ แบงค์ เต็นท์สถานีรถซิ่งจักรพรรดินะครับ วันนี้จะพามาชมคันนี้ครับ ที่รีวิวไปล่าสุดที่ช่างกำลังทำภายในอยู่ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว จัดทรงเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพาไปชมกันนะครับ ว่าจะสวยแค่ไหน สวยไม่สวยติชมกันได้นะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ พาไปชมกันเลย มาชมกันเลยครับวันนี้ ว่าจะสวยแค่ไหนกับเจ้ารถโม่งน้อยคันนี้ ตอนนี้กระจังหน้ามาแล้ว จัดทรงใส่ล้อแม็กใหม่ยางใหม่ให้แล้ว คันนี้ก็จะโหลดอยู่ประมาณ2 นิ้วครึ่งนะครับ หน้าหลัง แม็กใหม่ยางใหม่เลย แม็กอันนี้ก็จะเป็น ยาง 235 40 นะครับ 18 ขอบ 18 เป็นน็อตดำนะครับ ออกแนวล้นๆนิดหน่อย ให้รับพอดีกับรถ สวยครับ ไฟท้ายใหม่ใส่ให้แล้วนะครับ พลาสติกยังครอบอยู่เลย คันนี้สวยเดิมบาง สาววัยรุ่นเขาเรียกกัน เดิมบางงานบวช ใครรออยู่ที่ใครรอชมอยู่ชมคลิปนี้ได้เลยนะครับ จะพาไปดูภายใน ห้องโดยสารคนขับนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเบาะ เย็บใหม่ ปั้นทรงใหม่ เป็นแนว VIP นะครับ นั่งก็จะนุ่มนุ่มมาก พวงมาลัย คอนโซล ใหม่กิฟครับ อันนี้จะเป็นตัวกระจกไฟฟ้านะครับจะเป็นตัว GL แท้นะครับ อันนี้เลขไมล์ก็จะอยู่ที่ 230,000 หน่อยครับ มีจอ Android ให้ มีปีปรับให้ สวยครับคันนี้ ช่างออกแบบได้สวยงามมาก ผมยังถูกใจเลยคันนี้ อันนี้ก็จะเป็นเพดาน อันนี้ตัวกดไฟนะครับ ไฟหลัง เพดานก็หุ้มใหม่หมด เดี๋ยวพาไปชมด้านหลังครับ คันนี้ใครเอาไปไม่ผิดหวังแน่นอน เอาไป ขับแอคได้เลยครับคันนี้ มาชมด้านหลังครับ จะสวยแค่ไหน นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว พื้นก็จะเป็น ออกแนวกระเบื้องยางนะครับ นี่ครับข้างก็จะมีลูกเล่นหน่อย เป็นอะคริลิก อันนี้คอนโซลก็ใส่ให้แล้วครับ คอนโซลวางขาได้ วางแก้วได้ นี่ก็จะมีที่วางแก้ว อีก2ช่อง อันนี้ก็ทำแนวเรียบๆครับ แต่คันนี้สวยออกแบบสวยเรียบดี ลำโพง ไฟ ขาวสลับฟ้าวิ่ง อันนี้ก็จะเป็นแผ่น อะคริลิกนะครับ ให้ไฟสะท้อน ให้สวยสวยสดงดงาม นี่ก็จะเป็นแอร์และลำโพงอีก2ตัว ที่บอกว่าจะแถมใส่ลำโพงให้4ตัว ลูกพี่เขาจัดเต็มจริงๆคันนี้ สวยจริงครับคันนี้ คันนี้ได้เบาะ หุ่นยนต์หน่อยนะ รอเลยครับ เดี๋ยวไปดูด้านข้างครับ ลูกพี่เขาบอกว่าแถมบันไดไฟให้ เราก็จัดให้ใส่บันไดไฟให้อีก สวยมาก นี่ครับที่วางแก้วมีสายชาร์จ USB แล้วมีลูกเล่นนิดหน่อยอันนี้ก็เป็นที่วางแก้วเหมือนกันครับ เป็นคอนโซลกลางนะครับ นั่ง นี่ลำโพงแอร์ก็จะอยู่ตรงนี้ครับ เป็นแอร์กลางครับ สวยครบจบที่นี่ครับ ออกแบบเองคิดเอง ทำเอง มาชมด้านคนนั่งครับ เบาะใหม่เลย เย็บให้ใหม่เลยแล้วผมจะ คอนโซลก็ใหม่กิฟ กระจกไฟฟ้า ฝั่งคนขับกับคนนั่ง พามาชมเครื่องครับ จะเปิดเครื่องให้ชม เครื่องก็เนียนกริบครับ แห้งๆเครื่องแห้งๆตรงนี้ที่เป็นสนิม รถตู้โม่งน้อยส่วนมากจะเป็นเกือบทุกคันนะครับ ไม่ได้ผุไม่ได้อะไรนะครับ แต่ส่วนมากน่าจะเป็นที่อาจจะเป็นที่น้ำกันหกใส่แล้วเขามันกัดครับ แต่เครื่องแห้งมากครับ เดิมๆสายไฟครบ พร้อมใช้เลยคันนี้ คันนี้จะเป็นปี 05 ตัว GL แท้นะครับ คันนี้จะตั้งราคาอยู่ที่ 435 นะครับ 435,000 บาท ดาวก็เบ็ดเสร็จ ประมาณ 150,000 นะครับ ใครอยากได้มาชมได้ที่เต็นท์เลยครับ หรือว่าโทรหาผมก็ได้นะครับ 0874966642 แบงค์เหมือนเดิมครับ เต็นท์ก็จะอยู่ตลิ่งชัน สุพรรณบุรีนะครับ บางบัวทองสุพรรณบุรี มาชมได้นะครับ สวัสดีครับ